เอา
สวัสดีครับนี่เพื่อนผมเรียนสมัยเด็กป.1ถึงป.6เลยนะอย่าเล่นหลังแข้งใกล้เรานะ
ครับ เออเออมันลึกซึ้งดีนะลึกซึ้ง
โอเคเอาเพื่อนผมจัดดีคนนี้เขียนเป็นคนเขียนเพลงบทเพลงเราบ้านของเราอยู่นาทวีจังหวัดสงขลาแล้วก็คนนี้เขียนเพลงเกี่ยวอุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างเกี่ยวป่าไม้ธรรมชาติอุโมงค์ใครเราจักใช่ไหมโอ้ก็มีอีกแล้ว
มันเกิดผม ถูกต้องอุโมงค์ความขามมันเป็นการ ชวนมาเที่ยวนะครับชวนมา
เชื่อมาเที่ยวได้เลย
ชมอุทยานของงดงามนะครับเป็น
โอเคจัดไปเพื่อน เปิดเสียงนิดแบบ เราจะก็มีขอไปเลยพอไปบอกนะ
เหลือเป็นตำนาน ประวัติศาสตร์ ทิ้งผลงานไว้กลางภูเขา รอยเจาะเป็นทาง ระหว่างชั้น ทางออกน้ำ16ช่องทาง เป็นมุม ป่าดง ที่ยังคง บันทึกเรื่องราว ย้อนประวัติ ความเป็นมา ที่งามตา แหล่งงดงาม คืออุทยาน
ไม่ได้เพลง
เขาน้ำค้าง ตั้งอยู่ใจกลางเมืองนาทวี
นั้นอะไรล่ะ
จังหวัดสงขลาณที่แห่งนี้ก่อนจะเป็นที่อนุรักษ์ ย้อนกลับไป สมัยสงคราม อยู่ในยุค ของการยึดครอง ของโจรจีนพรรคกลุ่มนี้ชื่อเขามีนามคอมมิวนิสต์ ตั้งเป็นฐาน ปฏิบัติการ ถิ่นกันดาร หนทางซับซ้อน ถิ่นนี้จึงถูกยึด ครอง ตั้งเป็นฐานปฏิบัติการ ก่อการร้ายมุ่งหมายเพื่อเสรี เพื่อเอกราช ปลดปล่อยชาติพี่น้อง กลับถูกมอง เป็นกลุ่มนอกกฎหมาย ชาติสุดท้ายขอตายในสงคราม
เนาะเนาะเนาะ นี่ นี่พอไหม พอนั้นเลยจริง โซโล่ สิ่งเลยลองไอ้คนในบ้านเดียวกันแต่งเพลง ตำดาบบอกว่าของผมนะผมว่า <laughs> คนละแนวกัน
ฉากสุดท้า
นี่แต่งมาจากเรื่องจริงเลย
ยสหายที่รัก สูญเสียหนัก จึงขอจำนน ฝากพี่น้องเพื่อนพ้องที่เหลือ
หลานวิวท่านนะนี่มาจาก
ขอเพียงเกลือและที่อาศัย อยู่กินในแผ่นดินไทย ทิ้งอาวุธสู่สันติสุข ฝากรอยขุดรอยเจาะเอาไว้ ให้ไทยต่อมา กลายเป็นอุโมงค์บ้านป่า เขาน้ำค้างเมืองนาทวี ที่แห่งนี้จึงงดงามหลังสงครามเย็น ที่แห่งนี้จึงงดงามหลังสงครามเย็น แม่ไรนา ปักลง ในพื้นป่า
โอ้ยโปรอันเลยฟังเลยจะตีความไม้ได้เลยผม จบเลยเป็นไง นึกตามภาพไปเลยคือผม
ครับผมก็ขอเชิญนะครับเป็นที่งดงามนะเป็นที่ธรรมชาตินะครับ
เอาวัดดีครับผม เป็นที่ธรรมชาติก็มีอุโมงค์ทางออกทางเข้า
รวมไปด้วย ก็ขอเชิญนะครับผมอุโมงค์ของค้างนาทวีฝากไว้ด้วยครับ
มาเที่ยวเลยวัดดีครับผม